สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอโนนสุวรรณนะครับมาอัปเดตบ้านคุณครูขวัญตานะครับเป็นบ้านโมเดิร์น แปดสิบแปด ตารางเมตรนะครับกว้าง แปด ลึก สิบเอ็ด ยังไม่รวมโรงรถนะครับ อยู่ที่ แปดสิบแปด ตารางเมตร สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว เฉลียงหน้าบ้านแล้วก็มีหนึ่งห้องแต่งตัวนะครับเป็นบ้านโมเดิร์น สไตล์แบบนี้นะครับ โรงจอดรถก็อยู่ด้านข้างนะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูทุกขั้นตอนเช่นเคยนะครับตามสโลแกนนะครับโปร่งใสได้เห็นทุกขั้นตอนแน่นอนนะครับสร้างกับทีมงานเรานะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับจะพาไปชม ทุกจุดทุกซอกทุกมุมของโครงสร้างนะครับ นี่ครับเดินมาฝั่งทางนี้นะครับบ้านก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับหันไปหาถนนนะครับ ด้านหน้าเป็นถนน ตอนนี้ก็ประมาณช่วงเช้านะครับเจ็ดโมงนะครับ ถึงขั้นตอนก่อผนังอิฐมวลเบาแล้วนะครับ คานก็เป็นคานยกสูง ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับในส่วนของเสาโรงรถจอดรถก็เป็นเสาหล่อเช่นกันนะครับเสาคอสลอหล่อในที่เช่นกันนะครับ ไม่ใช่เสาสำเร็จนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นครัวนะครับ เลนวายนะครับ เรามาดูการเททับหลังนะครับ ทับหลังมีให้นะครับทับหลังล่างนะครับนี่ครับทับหลังล่างแบบนี้นะครับ ต้องมีนะครับเป็นโครงสร้างผนังนะครับ รับแรงกระแทกนะครับจากการปิดเปิดหน้าต่างนะครับด้านบนก็ต้องมีทับหลังบนเช่นกันนะครับนี่ครับทับหลังบนแล้วก็เสาเอ็นนะครับ พาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ โครงหลังคาก็มีขึ้นแล้วนะครับโครงหลังคานะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของโครงหลังคาเหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็กรูปประพันธ์นะครับ ตรงนี้เป็นเฉลียงด้านหน้านะครับ เหล็กเส้นตรงนี้นะครับ เป็นบันไดขึ้นลงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสา โชว์หน้าบ้านเป็นเสาสั้นๆแค่นี้นะครับ เพิ่มมิติเพิ่มลูกเล่นให้กับหน้าบ้านนะครับ ช่องใส่หน้าต่างนะครับบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์นะครับ ทับหลังมีให้นะทับหลังบนทับหลังล่างนะครับนี่ครับ มีให้ทุกจุดนะครับสวยงามแข็งแรงตั้งแต่ภายในเลยนะครับ นี่ครับ ให้เห็นทุกขั้นตอนเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับ เหล็กก็เป็นเหล็กเก้ามิลเต็มนะครับเหล็กมีหลายขนาดหลายเกรดนะครับ เหล็กเต็มเหล็กไม่เต็มนะครับ เก้ามิลเหมือนกันแต่ก็มีทั้งเหล็กเต็มเหล็กไม่เต็มนะครับ เข้ามาก็จะเป็นโถงนะครับด้านหน้าก็เป็น หน้าต่างช่องแสงบานโชว์เช่นกันนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเข้าแบบนะครับเข้าแบบหล่อเสาเอ็นนะครับแล้วก็ หล่อทับหลังบนนะครับยาวไปตามประตูเลยนะครับแล้วก็ก่อผนังขึ้นไปอีกเป็นผนังทึบนะครับ นี่ครับเข้ามาดูหน้างานกันใกล้ๆแบบนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าอยากให้เห็น รายละเอียดทุกขั้นตอนในการทำงานนะครับจะได้สบายใจนะครับทั้งเราทั้งลูกค้านะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ พื้นตัวบ้านนะครับกับพื้นเฉลียงครับต่างระดับกันนะครับ เฉลียงต้องต่ำกว่าตัวบ้านนะครับ เข้ามาจะเป็นโถงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่างบานยาวเลยนะครับ ช่องใหญ่เลยนะครับ ทับหลังตรงกลางผนังตรงนี้นะครับก็มีให้เช่นกันนะครับ ผนังทึบตรงนี้นะครับเป็นผนังทึบ ห้องนอนด้านหน้านะครับ วงกบเป็นวงกบไม้นะครับ วงกบไม้เนื้อแข็งด้วยนะครับ สามคูณสามเมตรห้าสิบนะครับห้องนี้นะครับ ผนังอิฐมวลเบานะครับ ชมกันใกล้ๆแบบนี้นะครับ พี ยู โฟมตรงนี้เป็นส่วนต่างนะครับ พี ยู โฟมเมทัลชีตนะครับหนึ่งนิ้วนะครับหนาหนึ่งนิ้วเป็นส่วนต่างนะครับบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถ้าจำไม่ผิดยังไงขอไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ หลักหมื่นครับ สองสามหมื่นประมาณนี้นะครับ ส่วนแปก็เป็น แปที่เป็นเส้นนี้ครับคือแปเหล็กกล่องนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตให้ดีนะครับบ้านลูกค้าที่กำลังสร้างอยู่ก็ดูตรงนี้ให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแปซีลายเป็นแปสำเร็จรูปก็ อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยแข็งแรงส่วนใหญ่จะนำไปใช้กับหลังคาซีแพคโบเนียนะครับหลังคาซีเมนต์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผนังทึบนะครับ แล้วก็จะมีทับหลังตรงกลางเช่นกันนะครับ นี่ครับเห็นชัดๆไปเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง master bedroom มีห้องน้ำในตัวมีห้องแต่งตัวเช่นกันนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เสาเอ็น ทับหลังบนล่างนะครับ เน้นย้ำเสมอนะครับเพราะว่าเป็นโครงสร้างของผนังนะครับ เสาเอ็นนะครับเสาเอ็น ประกบ ประตูนะครับนี่ครับตรงนี้ก็เทเสาเอ็นให้ด้วยนะครับ ถ้าบางที่ก็ ตีวงกบเข้ากับเสาเลยครับซึ่งก็ไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็จะมีการหล่อเสาเอ็นให้ด้วยนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับ มีให้ทุกจุดนะครับ ห้องแต่งตัวนะครับ ห้องแต่งตัวก็มีช่องแสงมีหน้าต่างให้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นห้องน้ำรวมและก็ห้องน้ำในตัวนะครับ ยังไม่ได้ก่อผนังกั้นนะครับ ระหว่างห้องน้ำสองห้องนี้นะครับ ประตูก็เลือกใช้เป็นประตู ยู พี วี ซี ครับ ช่องหน้าต่างนะครับ ช่องแสง มาชมหน้างานข้างหลังกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเช่นกันนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ มีให้ทุกจุดนะครับ ห้องครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินเข้ามาครับ ซึ่งก็ดูแล้วสวยงามอีกเช่นกันนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนเป็นซุ้มทางเดินเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามหลังนี้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ